โอเคครับ ทุกคนครับทุกคนมี ความสุขกับทุกๆวันที่เราเดินได้ใช่ไหมครับ แล้วก็เราก็วิ่งได้นะครับ สุนัขก็เช่นเดียวกันครับ ตอนนี้เนี่ยเรามานำเสนอข้อเข่าเทียมนะครับในสุนัขนะครับ ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นโดยทีมวิจัยก็มีผมและก็อาจารย์นัทนะครับ นะครับ เราพบว่าภาวะข้อเสื่อมเนี่ยพบได้เป็นเรื่องปกติ เช่นเดียวกับในมนุษย์นะครับ แต่ว่าข้อเข่าเสื่อมในสุนัขเนี่ยเราจะพบได้มากกว่าด้วยซ้ำไปนะฮะเพราะว่าในสุนัขเนี่ยเนื่องจากเวลาเขาวิ่งหรือกระโดดหรือใช้ชีวิตปกติเนี่ยก็อาจมีโอกาสเกิดข้อเข่าเทียมข้อเข่าเสื่อมได้นะฮะโดยพบว่าเป็นมากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของสุนัขทั้งหมดที่จะมีปัญหาข้อเข่าเสื่อมนะครับ โดยข้อเข่าเสื่อมเนี่ยโดยมากเนี่ยเราจะพบกับภาวะที่เป็นสะบ้าเคลื่อนหลุดและเอ็นหัวเข่าฉีกขาดนะครับเอ็นภาวะเอ็นหัวเข่าฉีกขาดเนี่ยถ้าเรานึกออกก็คือเหมือนกับนักฟุตบอลเลยนะครับ ก็คือตัวเอ็นไขว้หน้านั่นเองนะครับ การเกิดการเคลื่อนหลุดหรือเอ็นหัวเข่าฉีกขาดในปัจจุบันเนี่ย ก็จะทำให้เกิดภาวะที่เป็นหัวเข่าเสื่อมตามมานะครับ การเกิดหัวเข่าเสื่อมเนี่ยเป็นเป็นแล้วเป็นเลย ไม่มียารักษาที่จะสามารถกลับให้มาเป็นปกติได้นะครับ เช่นเดียวกับในมนุษย์นะครับ solution ที่ดีที่สุดสำหรับการรักษาภาวะข้อเข่าเสื่อมเนี่ยก็คือการเปลี่ยนข้อเข่านะครับ ในการเปลี่ยนข้อเข่านะครับ มันไม่มีเทคโนโลยีไหนมา ช่วยนะครับ เรื่องภาวะข้อหัวเข่าเสื่อม นอกจากการเปลี่ยนข้อเข่านะฮะทีนี้ในการออกแบบของเราเนี่ย เราพบว่าในตลาดในปัจจุบันนะฮะในโลกนี้เนี่ยมีเพียงเจ้าเดียวเท่านั้นคือของอเมริกันที่ทำเป็น commercial นะครับ เราจึงพัฒนาตัวข้อเข่าขึ้นมานะฮะโดยใช้ตัวในส่วนของโคบอลโครมในส่วนของเป็น ตรงบริเวณต้นขานะครับ แล้วก็เป็นบริเวณ ตัวนี้เป็น ultra high molecular weight polyethylene นะครับ เพื่อช่วยให้สัตว์เนี่ยสามารถกลับมาใช้เข่าได้ตามปกตินะครับ แล้วก็ด้วย อุปกรณ์ที่มีอยู่ในห้องผ่าตัดตามปกตินะครับไม่ไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์อะไรเสริมมากเหมือนกับเช่นในต่างประเทศ ซึ่งจะมีราคาสูงกว่านะครับ นอกจากนี้เรายังออกแบบในส่วนของการตัดข้อเข่าด้วยเป็น customize นะครับใช้ specific ต่อตัวสัตว์ตัวนั้นๆ โดยการตัดที่มีความแม่นยำสูงกว่า และมีความเหมาะสม เนื่องจากเราคำนวณก่อนนะครับในคอมพิวเตอร์นะครับ
ครับสำหรับเรื่องของความพร้อมเทคโนโลยีนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ในส่วนของการลงทุนน่าสนใจนะครับอย่างแรกเลยก็คือว่าระดับความพร้อม ที อาร์ แอล ของเราในระดับ เจ็ด นั่นหมายความว่าเราเคยได้ทำการทดสอบนะครับ prototype เนี่ยในสถานการณ์จริงมาแล้วนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับ ผลิตภัณฑ์ของเราที่เป็นตัว prosthesis ตัวนี้เนี่ยนะครับก็ยังมีความน่าสนใจอีกประมาณสัก ห้า ประเด็นด้วยกัน ประเด็นแรกก็คือว่าเรามี partner ที่เป็นสถานที่ผลิตที่รับการรับรอง ไอ เอส โอ หนึ่งสี่แปดห้า เก้าพันหนึ่ง นะครับซึ่งเป็นมาตรฐานเดียวกับการผลิตเครื่องมือแพทย์ในมนุษย์เลยนะครับอันที่สองคือเรามีเทคโนโลยีที่เป็นเทคโนโลยีการการกัดตัดเฉือนนะครับ ซี เอ็น ซี แล้วก็ ทรี ดี Printing ที่ดีนะครับแล้วก็มี Facility สำหรับการทำความสะอาดนะครับเพื่อลดการติดเชื้อในห้องผ่าตัดนะครับต่อมาก็คือว่าด้านของ Biomechanics นะครับเรื่องของตัวการทดสอบทางด้านเชิงกลต่างๆเนี่ยเรามีการทดสอบแล้วและพบว่าดีกว่าในส่วนของที่มีตลาด อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจึงทำให้เป็นข้อได้เปรียบของเราที่เป็นจุดเด่นเลยนะครับต่อมาก็คือว่าในเรื่องของ patent เนี่ยนะครับเรามีการจด patent แล้วนะครับเนื่องจากทั้งในส่วนของที่เป็น innovation แล้วก็ส่วนของ design นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือว่าเนื่องจาก business เนี้ยมันเป็น business ลักษณะที่ว่า surgeon เป็นคนเอ่อเป็นคนเลือกของให้ลูกค้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย recognition ของตัว surgeon เนี่ยที่มีอยู่เนี่ยนะครับจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้สิ่งนี้สนใจนะครับโดยเรามี margin นะครับของของการขายทั้งหมดเนี่ยยัง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ และเหรียญทองด้วยนะครับ อาจารย์ต้องกดให้ผมครับอ๋อโอเคครับคราวนี้ direct market size ของเราเนี่ยมันจะอยู่ที่ ประมาณสัก หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ที่เป็นสุนัขนะครับโดยตลาดของสุนัขเนี่ยตลาดของสัตว์เลี้ยงเนี่ยมีมูลค่าประมาณ สิบสามจุดเจ็ด ล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีอัตราการเติบโตประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับถ้าคิดในส่วนของ healthcare เฉพาะของสุนัขเองเนี่ยนะครับจะพบว่าเรามีประมาณสัก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ที่เป็นส่วนของ healthcare sector นะครับคิดเป็นมูลค่าประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย กว่าล้านบาทนะครับแล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของของของส่วนนี้นะครับก็จะเป็นมูลค่าของสุนัขที่มักจะเจอกับเรื่องของข้อเข่าเสื่อมนะครับก็คิด roughly แล้วประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาทครับ คราวนี้ในส่วนของโอกาสทางการตลาดก็คือว่าเครื่องมือแพทย์สำหรับสัตว์เป็นคลาสหนึ่งซึ่งสามารถทำทำได้ค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็ผลิตมาตรฐานค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็มีมี market cap ค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้ในการที่จะ expand ไปยัง ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นทางสัตว์ได้ด้วยนะครับ revenue stream ของเราเนี่ยนะครับก็คือเป็นการ direct sale ไปยังที่โรงพยาบาลสัตว์นะครับแล้วก็ indirect sale สำหรับในส่วนของ personalized surgical guide นะครับที่เรามีเทคโนโลยีอยู่แล้วเราสามารถ adapt กับ system อื่นได้นะครับ โดยถ้าเราคิด roughly ว่าเรามีสัก สิบเปอร์เซ็นต์ที่เป็น market share ของทั้งหมดเนี่ยต่อปีเนี่ยคิดว่าจะมี revenue ประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดหนึ่ง ล้านบาทนะครับส่วนเรื่องของ ซี อาร์ เอ็ม ของเราเนี่ยเราคิดว่าเราจะทำอยู่มาสามประเด็นก็คือประเด็นแรกก็คือว่าทำ quality product ให้ให้ดีนะครับอันที่สองก็คือว่าเราจะทำ ซี อาร์ เอ็ม ผ่านการ training workshop นะครับแล้วก็การออกบูธที่งานครับ ครับทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์ของเราครับ ขอบคุณมากนะครับ